สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันไว้ในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 24 นะคะ เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง ตำลาว นะคะพี่น้องคะวันนี้แอดนำแนวทางของปู่มาลงในเบิ่งแล้วรวย456พร้อมนะคะแล้วก็เบิ่งแล้วรวยchannel แอดก็ลงนะคะของปู่ค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะตำลาวของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ปู่คะกราบนมัสการนะคะ
เจริญพร
ค่ะปู่
วันนี้ ที่ไหนล่ะ
มื้อนี้มาถามข้าวแล้วโอ้ยเมื่อวานนี่ปู่กับฝันคักอยู่นี่นะคะปู่
โอ้ยฝันครับอยู่เรื่องฝันก็เลยแต่ว่ามันบ่เป็นโต เปิดแปลเอาให้ตีเอายังว่า
ค่ะ
โอ้ก็ไปตีเอาตั้งแต่8877บัดน้ำ11ปูบัดบ่เตียว
ปู่กับว่าน้ำอยู่เด้อเมื่อวานนี่ก็ได้เนาะค่ะปู่
นั่นละน้ำไหลนั่นละ
ค่ะ
น้ำไหลปลาหลาย บัด88เก่าอยู่บัด77เก่าอยู่บัด11จงให้ออกซ้ำมานี่แม่
ออกซ้ำอีหลีค่ะปู่คะ
เออเจ็บจังนี่ล่ะนี่โอ้เส้นผมบางภูเขาเนาะ
ค่ะ
ภูเขาบางเส้นผมเส้นผมบางภูเขา
ค่ะ
เดี๋ยวที่มันนั่นซะ แค่จีบอกให้ FC ได้เงิน อันว่า11ก็สิเป็นเม็ดเดียวนึงแม่นบ่ล่ะเป่าซ้ำบ่ได้กลับได้ซ้ำแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัด88ว่าปลาหลายบ่อนอยู่ในน้ำปลาหลายก็ว่าอยู่มันต้องเป็นแปด
ค่ะ ค่ะ
น้ำก็เป็นแม่น้ำบักย้อยห้วยบักใหญ่น้ำไหลคักไหลเนี่ย
ค่ะ
มันบ่ได้นั่น ปู่จำบ่ได้ที่ปู่ฝันงวดจันน่ะปู่จำบ่ได้ปู่บ่ได้เขียนไว้ มันเลยบ่นั่น มันออกเป่าจังซี่ล่ะงวดนั้นก็เลย แต่ว่าจักเป่าตัวใดปู่ก็ลืมเหมือนกันงวดนั้นปู่ให้ฝันเห็นปลาจังซี่ล่ะกับน้ำหลายๆจังซี่ล่ะ
ค่ะ
มันออกเป่า งวดนั้นก็เลย มันปู่ยังมั่นใจเลยว่าคนต้องมาเป่าเลขแต่ว่าบัดหนึ่งหนึ่งจงไว้ให้ออกซ้ำวันนี้แม่
ค่ะ
อ๋อ อยากที่ว่า77 88 11ให้เต็มที่เพิ่นได้เต็มๆเลยลางแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เด็กบ่ได้กลับซ้ำแม่ ฝันคิวอยู่แต่ว่าตีบ่เป็นเนาะ
ค่ะปู่
คือเมื่อนั้นล่ะฝันเห็นเฮียนสองหลังเห็นบ่กัน
ค่ะ
ปู่ก็ยังตีไป42บัดเดี๋ยวมินว่าโอ้ยปูเฮียนมันเป็นน้ำซี่กันซี่ซี่เห็นบ่เอาน้ำปูใส่ น้ำหาน้ำหกมันยังเข้า3 ตัวเป็นตัว
ค่ะ
นี่มานี่ล่ะมันต้องโอ้ยต้องให้ FC มันตีซอยแอดมินตีซอยน้ำยังวะ
ค่ะ โอ้ยจะมันเพิ่นบ่มาบ่คักคือจังอันย่าปู่มาบอก26น่ะเนาะค่ะปู่
กลับมาอีกแล้วเพิ่นคือบ่มาบอกว่าเมื่อวานนี่แม่
ค่ะ
126เลยเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นนะคะปู่
โอ้ยเพิ่นคือบ่มาบอกอีกว่ะ มา26ตรงๆเลย
ค่ะ
กูก็ได้เว้าถึงอยู่ได้ล่ะว่าย่ามาบอกนะยังเป็นตัว26ว่าอยู่เนาะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
<laughs> มาอีหลีวะนี่แม่
มาอั่นแล้วค่ะปู่
โอ้ย ที่ใดที่ใดคือที่ใดถ้าเลข11นั่นล่ะ ยังปูจังว่าอันปากเป็นที่ก็บ่ว่าไปนั่นบ่
เพิ่นว่าน้ำอันเดียวติค่ะปู่
น้ำไหลแม่ก็ ปลาก็ไหลแม่อยู่น้ำกันแม่บ่อนยาบยาบอยู่แม่
ค่ะ โอ้ยฝันแบบนี้มันเป็นตาได้เงินแท้เด้เนาะค่ะปู่
โอ้ยมันก็เป็นอะไรเดี๋ยวเนาะเห็นปลาเห็นแม่น้ำปูฟ้าเนี่ยน้ำมันพิโศกเลยเด้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะคือจับใจบ่ให้ถือซะนี่
ค่ะ
นี่คือข้ามไปจะนี่มีหยังเนาปิดปากบ่ซะนี่
ค่ะ
มันเปลี่ยนเก่าเจ็ดเจ็ดเก่าอยู่แม่บัดหนึ่งหนึ่งมาเอาออกซ้ำยังวะ
ค่ะ
เอาเมื่อคืนนี่ละผู้ฝันอีกแล้ว
ได้ค่ะปู่คะ
ตีซอยปูเด้อ
ค่ะ
ปูฝัน ขึ้นยัง ไปหาซื้อข้วยเอาโลด
ค่ะ
แต่ว่าเขียนไว้น้ำเรื่องหัวนั้นปูไปซื้อหัวนั้นครับ พวกเอานั่นมันออกที่หยังที่เก่าหรือเก่าซี่หัวนั้น
<laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะปู่คะ
ปูไปซื้อกับน้องเขยนะหัวนั้นนะแต่ว่าหัวนั้นมันเป็นตัว
อันนั้นมันเป็นยอดเงินบ่แม่นบ่ค่ะปู่ยอดเงิน
ตัวนั้นเขาขาย9,400หัวนั้นน่ะ
แม่นค่ะ
เขาขาย9,400อันนั้นมันเป็นตัว
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้กล้วยมันเป็นหมูเป็นฝูงเลยบัดเป็นคอกเลยบัดนี้
ค่ะ
มันจะเป็นหยังล่ะบัดนี้ ผู้ไปถามซื้อ บัดนี้เขาอัน เอิ้นปูขึ้นไปทางเฮียน
ค่ะ
บัดนี้ เอิ้นขึ้นมาทางเฮียนก็จังงั้นสิบอกให้เอาเงินเรายังไปบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ปู่คือใจ เอ๊ะบ่แม่นมันสิปล้นบ่ปล้นปู่บ่จังซี่นะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดปู่ขึ้นแล้วเอ๊ะขึ้นนะปู่เลยแล่นลงมาตารางเฮียนนะ
ค่ะ
ปู่เลยแล่นลงมาปู่สิหนีนะเพราะว่ามันสิปล้นปู่แท้ๆนะ ปู่ก็เลยแล่นลงมา บ้านก็ที่จังบ้านอยู่ในป่าที่ล่ะเพราะว่าเป็นมีเฮียนอยู่ บัดนี้ปู่เลยแล่นลงมา แล่นลงมาบัดนี้แท้ตอนย่างออกไปนำกัน มันใส่ประตูล็อกไว้แหมมันปูออกบ่ได้เลยแหม
อืม
ประตูทั้งไกลแหมประตูทั้งกลางที่แหม
โอ้เขาสิ
ประตูเข้าบ้านเนี่ยมันเป็นหัวรอบบ้านแหม
เขากาสิปล้นตัวนี้เนาะค่ะปู่
เขากายสิปล้นแหม
ค่ะ
มันสิเป็นหยังบัดเดี๋ยว
เขาท่านได้ปล้นไปบัดนี้ค่ะปู่คะ
เมียก่อนตกใจ
อืม
หาหมองออกบ่ได้
ค่ะ เอ้าเขาขังไว้ปานนั้นมันก็สิบ่เข้าแล้วบ่ค่ะปู่
ก็จังว่านั่นแหละแต่ว่ามันบ่เป็นตัวนี่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขน่ะมันเข้าคือจังว่า11นั่นล่ะ เลข11เลข11นี่แหละครับ8877นี่ล่ะ
บ่แต่ว่าบ่ทันได้วางเงินวางหยังติค่ะปู่
บ่ผู้ย่านเขาเกี่ยวมันสิเอิ้นขึ้นไปทางเฮียนนะ
เออเขาบ่ทันได้ว่าเป็นเงินราคาจักบาทจักหยังติค่ะปู่
บ่มันฮู้ว่าเฮาไปซื้อหวยมันเงินหลายอยู่แล้ว
อืมค่ะ
มันหวังสิปล้นเรา
ค่ะ
ปู่ปวดแต่ว่าเขาบอกว่าขึ้นมาจ่ายเงินตั้งเฮียนเอ้า มันบ่แม่นนะนี่ว่ามันสิเอิ้นเข้าไปในเฮียนมันสิเอิ้นไปปล้นบ่แล้วนี่ปู่ก็เฝ้าลงมานะ
เอาอันปู่ไปกับผู้ใดก่อคะในฝันนี่
ไปผู้เดียวงวดนี้ไปผู้เดียว
โอ้ค่ะปู่
ไปผู้เดียว ปู่ก็เลยเฝ้าลงมาจากทางเฮียน บัดนี้ปู่สิเลียนออกทางประตูบัดนี้แท้มันถูกจากวางแผนสิปล้นปู่อยู่แล้ว มันล็อกประตูหน้าบ้านเลยเฮ้ยนะ
โอ้กะบ่ให้เราออกเลยเนาะค่ะปู่
ปู่เลยออกหาบอกออกบ่ได้ปู่เลยหูเมียเลยนะ
ค่ะ
ให้ว่ามันขังปู่ไว้เลยนะ
อืม
นะปู่ก็เลยหูเมียเลยตกใจนะ
ค่ะ
บ่จะเลียนลงมาหน้าบ้านว่าสิป้องเอาป้าตัวมันปิดประตูไว้พร้อมมันใส่กุญแจไว้พร้อมตัวนี้สนอก
อืมวางแผนไว้เรียบร้อยบัดนี้ค่ะปู่
มันวางแผนไว้เรียบร้อยมันสิรอปู่ขึ้นไปทางเฮียนแล้วมันสิปล้นเอาเงินนะ
ค่ะ
กล้วยฝูงบักใหญ่
ค่ะ
เขานั่นไปเอาแต่ว่านี่ปู่จำมอเตอร์ไซค์บ่ได้ว่ะ
ปู่คิด
หมายเลขมอเตอร์ไซค์ปู่คันปู่ขี่เสื่อน กล้วยซื้อหัวจะเป็นโยมพุ่นไหม
เออ
บัดรถใหญ่ปู่บัดจำได้บัดมอเตอร์ไซค์ปู่บัดลืมไหม
ค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นล่ะปู่ขี่ไปหาซื้อกล้วย
ค่ะ
ต้องสิแม่นทะเบียนรถนี่ล่ะโอ้ยปู่ก็จำบ่ได้ซะนี่
ค่ะโอ้ยมันก็โดนแล้วเนาะค่ะปู่
แต่ว่าโดนคือรถใหญ่มันจำได้เด้ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่มันบ่ใส่ใจนะ
ค่ะ
บ่ใส่ใจทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะ
ค่ะ
บัดรถใหญ่นี่มันจำได้แต่มันเคยออกทั้ง3ตัวเลยนะมันเคยออก201เลยนะเลยจำได้
ค่ะ ค่ะ
ควายหลายมันสิบ่เป็นน้ำซีซีอีกบ่เอาเนาะ
ค่ะปู่
ควายหลายมันต้องเป็นน้ำซีซีว่าปู่ว่าเอาตัวนี้แหล้วเนาะ
ค่ะ
เบิ้ลก็แม่นซีซีนั่นล่ะ
ซี่ๆติค่ะปู่
ซีซี55เพราะว่า มันสิปนปู่ก็ตกใจมันพอใส่คือกันมันดอกไว้
ค่ะ
บ่ใส่คือกันเนอนี่ล่ะเอาต้องตีนั่นไว้บัดเที่ยวแต่ซีซีมันออก55บัดสิว่าอีกละ
ค่ะ
เพราะว่า แกก็เป็นบ่ใส่ปู่ก็บ่ใส่นะ
อืม
กล้วยก็เป็นฝูง แต่ว่าบ่รู้ราคาว่ามันเสียวแต่ว่าสิขายหมดคอกเลย
ค่ะ
มีหอดกล้วยน้ำไงตัวหนึ่ง
ค่ะ
กะลากล้วยน้ำไงนี่ปู่ว่ามันคือมันที่มันสิเป็นคือตัวอัน ปู่ไปซื้อกับน้องเขยมื้อนั้นมื้อนั้นมันรู้ราคาตัวละแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยว9,400ปู่ก็ว้ายกล้วยตัวบักใหญ่เจ้า9,400ปู่ก็ ยิ้มแล้ว กล้วยตัวนั้นมัน บ่ธรรมดามันสิขายได้เป็นราคาหมื่นกว่าพุ่นแหม
ค่ะ
เมื่อนั้นมันเป็นตัวนะนี่เรากันเป็นตัวมัน นั่นโลดแต่ว่าเป็นปัญหานี่เฮา ได้แปลยังว่าผู้อยากให้มิน FC แปลซอยนี่ล่ะ ให้เพิ่นคอมเมนต์ มาในนั่นเนี่ยนะว่าแปลว่าจังได
ค่ะปู่
ไปซื้อกล้วยเป็นคอกเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็นี่ล่ะเขาก็ล็อกเขาสิปล้นปู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้ทั้งบนทั้งล่างนี่เพราะว่ากันปู่จำทะเบียนมอเตอร์ไซค์ได้นี่ ก็ต้องที่แม่นเลขออกคือกันว่าได้ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นี่
ค่ะ
คือเมื่อผู้วันเห็นผู้พอนะ
ค่ะ
ผู้ศูนย์ในผู้พอก็มันจะออก สามตัวเลยแม่นสามตัวโต๊ดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มาเข้าทะเบียน201มันก็ มาเข้าทะเบียนรถอีกล่างอีกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เมื่อนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วปู่จำบ่ได้ดีทะเบียนมอเตอร์ไซค์ลืมบ่คิดบ่ออกเลยว่ามันตัวใดเลย
ค่ะ
นี่ล่ะเอาตัวหมูข้อยหลายๆแล้วเนาะน้ำข้อยหลายๆแล้วเนาะ
ค่ะ
44 55กันมันเบิ่นมา
ค่ะ
แต่ว่าคันบ่เบิ่นนี่คือเอาน้ำ ข้อยที่ตัวผู้ไปซื้อกับน้องเคยล่ะ
ค่ะ
9449นั่นล่ะ
อืมค่ะ
9,400ล่ะ มันมีกล้วยน้ำไงตัวนึง
ค่ะปู่ ค่ะ
อาเทียเพิ่นมาเฮ็ดเทียมๆให้เห็นว่ามันสิมาขึ้นมาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นมันออกสามตัวตัวใดเหรอ
ว่าแม่นมันออก904อยู่บ่ค่ะปู่ หรือว่าจั่งใดเขาหน่อยก็
บ่เด้บ่เด้บ่เด้มันตรงๆเลยเด้ไอ้มันตรงๆเลยเด้มันเก่าเก่าตีเลยดิแต่ว่าทางหน้ามันเป็นนี่หยังนอ
จำบ่ได้ อุ้ย <laughs> กันมันเริ่มเลยค่ะกันหน่อย
มันโดนเนาะ
มันโดนแม่นค่ะ
มันโดนมันที่เป็น094ว่ะ แต่ว่า94นี่แน่นอนเลยเหรอเอาข้างหน้าใส่ศูนย์โลดเนาะ
ค่ะปู่
เราเป็นสามตัวเรียนมาสามตัวเอาเพราะว่าผู้ตกใจผู้ นั่นคือกันนี่
ค่ะ
เพราะว่าเทียมมันเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
เอา094เนาะ
ค่ะ
เอาสามตัวเป็น094เอาตัววงกลมเลยตัวนี้
ค่ะ
กับ44เนี่ยกับวงกลมเลย
ค่ะ
นี่ละถ้าแค่นั้นก็ให้ มินจีซอยน้ำ FC จีซอยน้ำพ้นเมนมามันสิเป็นตัวไหน
ค่ะ
เพราะว่าที่แน่ๆเนี่ยเขาล็อกผู้ไว้แล้ววันต่อไป
ค่ะ
กันเป็นฝันเห็นตำรวจก็ให้ว่าตำรวจจับได้เลยเหรอว่าบ่มีทางออกเลยวันต่อไป
ค่ะ
เขาขังไว้เลยนะ
ค่ะ
มาตำเหล็กอยู่แล้วล่ะ เอาก็ได้เวลาไปล่ะ
แต่เวลาพอดีค่ะ
ฝันกูกับฝันคักฝันแน่อยู่ฝันจำได้อยู่
ค่ะ
เอาให้แม่นให้เขาอีกเนาะ
ค่ะ
เอาเฮงๆปังๆให้สุกๆมันๆวันที่ไหน
วันที่25ค่ะ
เอานี้ป่า 2 ทุ่มครึ่งกันได้จับเงินแสนเงินล้านสุขสุขคนเด้อทั้ง FC มินเด้อ
ค่ะปู่
เอาเฮงๆปังๆ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องแนวทางมันนี้ของปู่ค่ะ094นะคะ094 4455 4994ปู่เราเน้น094กับ44นะคะพี่น้องคะ094แล้วก็44นะคะพี่น้องจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องแนวทางตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดนำมาลงในช่องเบิ่งแล้วรวย456พร้อมนะคะไปพี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเมื่อวานนี้ปู่แล้วก็ฝัน ได้ปลาก็หลายหลายพ่อพี่น้องคะมีแต่ปลาคอแล้วก็มีน้ำปลาอยู่ในน้ำปูเราตี77แต่ว่าเราบ่ได้ตี11นะคะพี่น้องคะ เอามื้อนี้แล้วก็ฝันจังซี่ล่ะพี่น้องฝันว่าเป็นนายฮ้อย เพราะว่าก่อนที่ปู่เราสิมาบวชนี่เราเป็นนายฮ้อยเป็นนายฮ้อยรับซื้องัวซื้อกล้วยจังซี่พี่น้องเราก็เลยฝันซั่นเด้พี่น้องฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อควายนะคะไปเบิ่งควายไปซื้อควายบัดนี้คนเจ้าของควายเพิ่นน่ะก็เลยเอิ้นปู่ขึ้นไปเทิงๆสิไปจ่ายเงินว่าซั่นปู่เราก็เลยว่าย้าน เขาเจ้าปล้นน่ะนะย้านเขาเจ้าปล้นปู่เราก็เลยแล่นลงมาข้างล่าง นะคะพี่น้องคะยังไม่ได้ตกลงราคาว่าราคาเท่าใดนะคะปู่เราก็เลยแล่นลงมาข้างล่างว่าสิเปิดประตูออกไปเปิดบ่ได้เขาเจ้าล็อกไว้ว่าซั่นพี่น้องคะหั่นละ เขาเจ้าขังปู่เราเอาไว้เลยหั่นนะไปพี่น้องคะแต่ว่าปู่เราจำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์บ่ได้เนาะแล้วปู่เราก็เลยแปลออกมาเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องซอยกันแปลพร้อมนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องแปลได้ตัวใดสิคือกันกับของปู่บ่ซันนี่พี่น้องเอาก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรตำลาวพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ